สวัสดีเพื่อนๆชาวแก๊งหมีจิ๋วทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tiny Bear Studio วันนี้แอดได้นำหนังการ์ตูนแอนิเมชันสุดคลาสสิกที่สร้างขึ้นจากวรรณกรรมสุดยอดเยี่ยมของเคท ดิคามิโล และถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในปี สองพันแปด มีชื่อเรื่องว่า The Tale of Despereaux หรือชื่อไทยก็คือ เดเปอโร รักยิ่งใหญ่จากใจดวงเล็ก และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ย เราก็ไปรับชมหนังเรื่องนี้กันเลย เมื่อโลกใบนี้แบ่งหนูให้ออกเป็นสองประเภท ระหว่างหนูตัวใหญ่ที่โหดร้าย กับหนูตัวเล็กที่เอาแต่หลบซ่อนและหวาดกลัว เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยเรือขนสินค้าขนาดใหญ่ลำหนึ่งที่กำลังจะเข้าเทียบท่าในเมืองดอ เมืองที่มีเสน่ห์ในเรื่องของซุปอันแสนเลิศรส ลาสโกโลเป็นชื่อของหนูตัวใหญ่ที่เดินทางมากับเจ้านายของมัน เมื่อมาถึงที่หมายแล้วพวกเขาก็พากันชื่นชมบรรยากาศของเมือง กลิ่นของซุปที่หอมไปทั่วเมืองก็ชวนให้น้ำลายไหล เพราะว่าวันนี้เป็นวันซุป ทุกคนในเมืองก็ต่างพากันมาร่วมเฉลิมฉลอง และซุปที่รสชาติดีที่สุดก็กำลังถูกปรุงอยู่ในวัง โดยเชฟอังเดรที่เป็นสุดยอดเชฟของเมือง หม้อซุปขนาดใหญ่ถูกปรุงขึ้น แต่รสชาติก็ยังไม่เป็นที่พอใจของเชฟนะคะ เวลาก็ใกล้เข้ามาทุกที เชฟเขาวิ่งตรงเข้าไปในห้องครัว เขานำเอาตำราอาหารขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะ และบางสิ่งที่มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น วัตถุดิบทั้งหมดในห้องครัวก็มารวมตัวกัน มันสามารถพูดได้ แล้วก็เข้าไปต่อว่าเชฟอองเดรเนี่ยที่เขาทำซุปออกมาไม่ได้เรื่องเลยสักนิด รสชาติก็แย่อย่างกับน้ำล้างจาน ในด้านของพระราชา พระราชินี แล้วก็เจ้าหญิง ก็ได้ออกมากล่าวเปิดพิธีในวันซุป ลาสโกโลก็อดใจรอจะชิมซุปแทบไม่ไหวนะคะ จึงไต่ขึ้นไปบนปราสาท เพื่อหวังที่จะได้กลิ่นซุปให้ชัดขึ้น ส่วนเชฟอองเดรที่ยังไม่เลิกทะเลาะอยู่กับส่วนผสมเนี่ย เขาก็ปาขวดที่เป็นเครื่องปรุงตกลงไปในหม้อซุปด้วยความไม่ตั้งใจ และเกิดเป็นซุปรสชาติใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ เจ้าหนูลาสโกโลก็แอบเข้าไปในท้องพระโรงนะคะ แล้วเขาก็พลาดท่าตกลงไปในชามซุปของพระราชินี เธอตกใจสุดขีดจึงเป็นลมล้มหน้าจุ่มชามซุป ทำให้พระองค์สิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมา พระราชาสั่งให้จัดการกับเจ้าหนูลาสโกโล เหล่าทหารมากมายไล่ล่าเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย จนเขานั้นตกลงไปในหลุมมืดใต้ดิน เขาได้พบกับหนูตัวใหญ่อีกตัว และบอกให้ลาสโกโลเดินตามเขามา ในด้านฝั่งของพระราชานะคะ เขาทั้งเสียใจและโกรธแค้นหนูตัวนั้นเป็นอย่างมาก ที่ทำให้พระราชินีสิ้นพระชนม์ เขาตั้งกฎเมืองขึ้นมาใหม่ว่า ซุปและหนูสกปรกน่ารังเกียจเป็นสิ่งต้องห้ามของอาณาจักรแห่งนี้ ไม่ว่าใครที่ให้ที่พักพิงแก่พวกหนูจะต้องถูกลงโทษ หม้อซุปทั้งหลายในอาณาจักรก็ถูกเก็บ และบางส่วนก็ถูกทำลายลง หลังจากนั้นมาเมืองดอร์ก็ปราศจากแสงแดดและความรื่นเริงทั้งหมด เมฆดำปกคลุมไปทั่ว ฝนฟ้าก็หยุดตก ทางแผ่นดินแห้งแล้ง พระราชาและเจ้าหญิงก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ภายในวังด้วยความเศร้าโศก และเชฟอังเดรก็ว่างงานมานั่งดีดเหรียญไปมาอยู่ในครัว แต่เหรียญนั้นก็กระเด็นตกลงไปที่พื้น และกลิ้งไปเรื่อยๆจนมาถึงดินแดนของอาณาจักรหนูเล็ก อาณาจักรของหนูเล็กที่ซ่อนอยู่ภายในปราสาทของพระราชานั่นแหละค่ะ วันหนึ่งก็ได้มีหนูเล็กแรกเกิดตัวหนึ่ง เขาโตมาพร้อมกับใบหูที่ใหญ่ เขาได้เห็นได้ยินและได้กลิ่นมากกว่าหนูเล็กธรรมดาทั่วไป แต่สิ่งที่พิเศษไปมากกว่านั้นนั่นก็คือ เขาเป็นหนูตัวเล็กที่มีความกล้าหาญ แต่นับวันที่เขาเติบโตขึ้น ครอบครัวก็เริ่มหวั่นวิตกถึงความกล้ามากเกินไปของเขานะคะ โดยเฉพาะปกติแล้วเนี่ยในอาณาจักรหนูเล็กจะสอนให้หนูทุกตัวหวาดกลัว เพื่อที่จะเอาตัวรอด แต่วีรกรรมของเดสเปโรนั้นมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดข้ามกับดักหนูเพื่อคว้าเอาชีสที่วางอยู่ หรือแม้แต่ไปในที่ที่ไม่สมควรไปอย่างปากหลุมของคุกมืด ซึ่งมีหนูมากมายตกลงไปในนั้น จากการเนรเทศให้ออกจากเมืองหนูเล็ก เพราะพวกเขานั้นทำผิดกฎ และด้านล่างของคุกมืดนั้นมีหนูตัวใหญ่ที่คอยรุมทึ้ง กัดกินเนื้อของหนูเล็ก เพื่อนๆเตือนเดสเปโรแล้วนะคะว่าเขาไม่ควรมาที่นี่ แต่เขานั้นก็ดื้อรั้นไม่ฟังใคร แถมยังหย่อนชีสก้อนเล็กๆลงไปในหลุมนั้นอีกด้วย ชีสก้อนนั้นก็พาเราไปดูโลกอีกใบของหนูใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความสกปรกและความมืดมิด ช่างแตกต่างจากอาณาจักรของหนูเล็กโดยสิ้นเชิงนะคะ ซึ่งลาสกูโรก็ได้มาอยู่ที่นี่ด้วย เขานั้นกำลังเดินเตร็ดเตร่โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมาทำอะไรที่นี่ด้วยซ้ำ และเมื่อเสียงกริ่งดังขึ้น หนูใหญ่ทุกตัวก็ต่างวิ่งมารวมตัวกันด้วยความดีใจ เพราะมันเป็นเสียงมื้อค่ำของเหล่าหนูใหญ่นั่นเอง หนูแก่ที่เป็นเหมือนจ่าฝูงของหนูใหญ่ตีฆ้องให้สัญญาณ หลังจากนั้นฝูงหนูใหญ่ถึงจะกินได้นะคะ เขาก็ดูเหตุการณ์ที่หนูใหญ่ในการปกครองของเขาพากันมารุมกินอาหารสกปรกกันอย่างหิวโซ แต่มีหนูตัวหนึ่งที่ไม่ได้เข้ามาร่วมวงอาหารด้วยนั่นก็คือลาสกูโรนั่นเอง เขาจึงเดินเข้าไปถามลาสกูโรว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าไปร่วมกินอาหารล่ะ ลาสกูโรก็ตอบแบบเลี่ยงๆว่าเขาอยากจะยืนดูเฉยๆมากกว่า ก่อนที่จะเดินจากไปลาสกูโรเดินเข้าไปในซอกเล็กๆ ที่เปรียบเสมือนห้องรังหนูของเขา หยิบหินออกมาจากผนัง เปิดให้แสงแดดจากดวงอาทิตย์สาดส่องเข้ามา ต่อมาเดสเปโรเนี่ยเขาก็ได้รับคำเชิญให้เข้าพบครูใหญ่ของโรงเรียนนะคะ ครูใหญ่บอกกับเขาว่าโลกใบนี้มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายที่เรียนรู้ให้กลัว ขอเพียงแค่เจ้าต้องรู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน ซึ่งเดสเปโรก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักนะคะ ครูใหญ่ก็ให้คำแนะนำกับพ่อกับแม่ของเขาว่า บางทีเราควรจะให้เขาได้เรียนรู้จากความกลัวของพี่ชายของเขา ต่อมาเดสเปโรก็ถูกสั่งให้ออกไปนอกอาณาจักรหนูเล็ก กับพี่ชายที่แสนขี้ขลาดของเขา เพื่อเรียนรู้สิ่งน่ากลัวมากมายที่รออยู่ด้านนอก พี่ชายพาเดสเปโรเข้ามาในห้องสมุด และสั่งให้เขาเนี่ยกัดแทะหนังสือของพวกมนุษย์ แต่เขานั้นกลับไปอ่านข้อความในหนังสือซะอย่างนั้น ในหนังสือเขียนถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับเจ้าหญิงที่ถูกขังอยู่ในปราสาท รอเวลาที่เจ้าชายผู้กล้าหาญจะมาช่วยเธอนะคะ เจ้าหนูเดสเปโรเนี่ยก็จินตนาการว่าตัวเขาเองนั้นเป็นเจ้าชายซะเลย เจ้าชายได้ต่อสู้กับมังกรสามหัว และเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงอย่างกล้าหาญ และหลังจากนั้นเจ้าหนูเดสเปโรก็แอบเข้าไปในห้องสมุดนั้นหลายต่อหลายครั้ง เขาจินตนาการว่าตนเองเป็นเจ้าชาย ในวันหนึ่งเดสเปโรได้ยินเสียงพิณของพระราชาที่กำลังนั่งบรรเลงบทเพลงอันแสนเศร้าสร้อย ต่อหน้ารูปของพระราชินีที่จากไป เจ้าหญิงที่เปิดประตูเข้ามาดูก็ทำให้เธอนั้นพลอยเศร้าใจไปด้วย เดสเปโรวิ่งไปตามเจ้าหญิงนะคะ แล้วก็ถามว่าเธอนั้นร้องไห้ทำไม แม้ว่าเธอจะตกใจเล็กน้อยที่เห็นหนูเข้ามาอยู่ในห้องของนาง แต่เจ้าหญิงก็คุยกับเขาอย่างสุภาพและเป็นมิตร เดสเปโรก็เล่าเรื่องเจ้าหญิงผู้เปี่ยมไปด้วยความปรารถนา และถูกขังเอาไว้ในปราสาท ตามหนังสือที่เขาได้อ่านมานะคะ แต่เขาไม่สามารถเล่าตอนจบของเรื่องได้ เพราะว่ายังอ่านไม่จบ เจ้าหญิงบอกกับหนูตัวเล็กว่า เธอนั้นมีสิ่งที่ปรารถนาอยู่เหมือนกัน เธออยากให้ฝนตก และในเมืองก็เต็มไปด้วยซุปเหมือนวันเก่าๆที่เคยมีมา และก็บอกให้เดสเปโรกลับไปอ่านหนังสือเล่มนั้นให้จบ แล้วเอามาเล่าให้เธอฟัง ก่อนที่จะมอบจุมพิตเล็กๆให้เดสเปโร เขานั้นก็เขินอายมากจนทำตัวไม่ถูก แล้ววิ่งร่าเริงออกจากห้องไป ข้างนอกห้องของเจ้าหญิงนั้นก็ยังมีสาวใช้ตุ้ยนุ้ยคนนึงนะคะ เธอใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าสักวันหนึ่งเธอจะกลายมาเป็นเจ้าหญิง หนังก็ตัดภาพย้อนกลับไปในอดีตที่เธอนั้นช่วยลุงเลี้ยงหมู และเธอก็ฝันถึงการมีชีวิตที่สวยหรู มีเสื้อผ้าที่สวยงามแบบเจ้าหญิง จนกระทั่งวันหนึ่งความฝันของเธอก็เป็นจริง ลุงของเธอขายตัวเธอให้เข้ามารับใช้ในวัง พร้อมกับหมูในฟาร์ม เธอนึกถึงอดีตที่แสนยากลำบากของเธอก่อนที่จะก้มหน้าก้มตาขัดพื้นต่อไป ส่วนด้านเดสเปโรนะคะ เขาก็นำเอาเรื่องราวที่เขานั้นได้เข้าเฝ้าเจ้าหญิง ไปบอกเจ้าชายของเขา และก็ยังบอกอีกว่าเจ้าหญิงมีพระสิริโฉมที่งดงามมาก พี่ชายก็ตกใจมากนะคะ ที่น้องชายของเขากล้าเข้าไปคุยกับมนุษย์ขนาดนี้ เขาบอกกับน้องชายไปว่าพวกมนุษย์นี่แหละจะโยนเจ้าลงไปในคุกใต้ดินเพื่อให้หนูใหญ่กิน แต่เดสเปโรเนี่ยก็บอกให้พี่ชายของเขาเลิกเป็นหนูขี้กลัว แล้วก็หัดมีความกล้าสักครั้ง แต่เสียงพูดของเขาเนี่ยก็ดังมากๆ จนพ่อเปิดประตูเข้ามาและได้รับรู้เรื่องราวที่ลูกชายคนเล็กของเขาได้ไปทำวีรกรรมมาในวันนี้ พ่อเนี่ยก็หวั่นวิตกเป็นอย่างมากนะคะ ตัดสินใจเอาเรื่องราวไปบอกรัฐสภาหนูให้ทราบเรื่อง เหล่าบรรดารัฐสภาหนูก็เดินทางมากุมตัวเดสเปโรไป เขาถูกจับกุมตัวในฐานะของนักโทษ ผู้ทำผิดกฎระเบียบด้วยข้อหาพัวพันในพฤติกรรมกล้าหาญและไม่นอบน้อม จงใจเอาชีสออกจากกับดักหนูมากกว่า สิบเจ็ด ชิ้น มีการติดต่อส่วนตัวและพัวพันกับมนุษย์ ดังนั้นแล้วรัฐสภาหนูตัดสินให้เขาถูกเนรเทศ และลงไปอยู่ในคุกใต้ดิน เดสเปโรก็กระโดดลงไปในหลุมด้วยตัวเองนะคะ ด้วยความกล้าหาญ แต่เชือกที่มัดตัวของเขาเอาไว้ดันติดขัด ทำให้เขาไปไม่ถึงก้นหลุม เดสเปโรจึงใช้แรงเหวี่ยงตัวเองเข้าไปอยู่ในซอกกำแพงของหลุม เขานั้นเดินไปเรื่อยๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น จนกระทั่งมาพบเข้ากับมนุษย์ที่เป็นผู้คุมของคุกใต้ดิน เขานั้นกำลังงีบหลับอยู่นะคะ และรอบๆเนี่ยก็มีหนูตัวใหญ่มากมายที่รายล้อมรอบตัวเขาเพื่อแย่งชิงอาหารและเศษเหรียญ โดยลาสกูโรเองก็อยู่ที่นั่นด้วย เดสเปโรกล่าวทักทายชายคนนั้นเสียงดังทำให้เขาตื่น และจับตัวเดสเปโรขึ้นมาคุยใกล้ เดสเปโรก็กล่าวแนะนำตัวเองและเล่าเรื่องเจ้าหญิงที่เขานั้นได้อ่านมาจากในหนังสือในห้องสมุดให้ชายผู้นั้นฟัง ชายผู้นั้นก็พลันนึกไปถึงเจ้าหญิงที่กำลังปกครองเมืองนี้ ที่พรากซุปไปจากชาวเมือง ทำให้เขาโกรธจัด และโยนตัวเดสเปโรลงพื้น และหลังจากที่ผู้คุมคุกเดินจากไปนะคะ หนูใหญ่ทั้งหลายก็วิ่งตรงเข้ามาพาร่างของเดสเปโรกลับไปยังอาณาจักรหนูใหญ่ เมื่อรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยเขาก็มาอยู่ที่ลานประลองของเหล่าบรรดาหนูใหญ่ซะแล้ว พวกมันเปิดกรงขนาดใหญ่ที่มีแมวอ้วนตัวสีน้ำตาลอยู่ในนั้น ที่จริงแล้วเดสเปโรก็เหมือนกับของเล่น ที่หนูใหญ่จับเขามาก็เพื่อต้องการให้เป็นอาหารของแมวนั่นเอง เดสเปโรโดนเจ้าแมวตะปบจนกระเด็นไปอยู่ตรงขอบของลานแสดง เขานั้นเกือบจะโดนแมวตัวนั้นขย้ำอยู่แล้ว แต่ลาสกูโรก็เข้าไปขอชีวิตเจ้าหนูน้อยกับหนูชราจ่าฝูง โดยอ้างเหตุผลว่าเจ้าหนูตัวนี้มันดูน่ากิน และเขาขอไปกินเองดีกว่าจะให้เป็นอาหารของเจ้าแมวนั่น หนูชราก็รู้สึกพอใจมากนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าลาสกูโรจะอยู่ในการปกครองของเขาได้แล้ว หนูแก่จึงส่งสัญญาณให้ลากเจ้าแมวเหมียวนั้นกลับเข้ากรง และบอกกับลาสกูโรว่าจัดการหนูเล็กนั่นอย่าให้เหลือซาก ลาสกูโรพาเดสเปโรเข้ามายังห้องของเขาเพื่อหลบเลี่ยงจากหนูใหญ่ตัวอื่นๆ และบอกให้เดสเปโรช่วยเล่าเรื่องเจ้าหญิงองค์นั้นให้เขาฟังหน่อย เดสเปโรก็เริ่มบทสนทนานะคะ และมิตรภาพระหว่างหนูใหญ่กับหนูเล็กก็ได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากนั้น หลายต่อหลายอาทิตย์ผ่านไปเขาเล่าเรื่องให้ลาสกูโรฟังถึงความกล้าหาญและภักดี เขาเล่าถึงเจ้าหญิงว่านางนั้นคิดถึงสายฝน ซุปหรือแม้แต่หนู เดสเปโรยังเล่าต่อไปอีกถึงสัญญาเกียรติยศและเกียรติของเขาที่มีต่อเจ้าหญิง และอัศวินตัวน้อยทั้งสองก็ได้ปฏิญาณตัวว่าพวกเขาจะช่วยเจ้าหญิงด้วยความภักดี ตัดภาพมาที่เจ้าหญิง เธอนั้นไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร สาวใช้ตุ้ยหนุยเข้ามาในห้องเพื่อที่จะให้เธอนั้นสวมมงกุฎแสนสวยที่เธอใส่เป็นประจำนะคะ เจ้าหญิงก็บอกว่าเธอไม่อยากจะใส่มันในตอนนี้ แต่สาวใช้ก็ตื้อหลายต่อหลายครั้งให้เธอใส่ แต่เจ้าหญิงก็ใช้เสียงตะคอกว่าเธอไม่อยากจะใส่ และให้นำมงกุฎนั้นออกไป สาวใช้ก็ได้แอบเก็บเอามงกุฎนั้นใส่กระเป๋า และเดินออกจากห้องของเจ้าหญิงไป เธอไปยังห้องพักของเธอเพื่อนำเอามงกุฎมาใส่ซะเอง และเธอก็ชื่นชมตัวเองในกระจก แต่แม่บ้านเก่าแก่ของวังก็เปิดประตูเข้ามาเห็นสาวใช้ที่กำลังสวมมงกุฎของเจ้าหญิง และบนโต๊ะก็ยังมีเครื่องประดับอีกมากมาย เธอจึงเข้ามาตำหนิสาวใช้และลงโทษให้เธอเป็นคนส่งอาหารไปยังคุกใต้ดิน สาวใช้ตุ้ยนุ้ยก็ทำหน้าที่ที่เธอเพิ่งได้รับมอบหมายมานะคะ พร้อมทั้งบ่นพึมพำไปตลอดทาง เธอวางอาหารให้ผู้คุมคุก เขาก็บอกว่าเขานั้นไม่อยากจะกินอาหารที่เหมือนกับขยะ และปัดถาดอาหารตกลงไปที่พื้น สาวใช้โกรธมากนะคะ แล้วเธอก็บอกกับเขาไปว่า อันที่จริงแล้วเธอไม่จำเป็นจะต้องมาส่งอาหารให้เขาก็ได้ เพราะเธอนั้นมีหน้าที่ดูแลเจ้าหญิง ผู้คุมคุกใต้ดินก็บอกว่าเขานั้นไม่อยากจะฟังเรื่องเจ้าหญิงไร้สาระอีกแล้ว เพราะว่าเขาเองในครั้งหนึ่งก็เคยมีเจ้าหญิงของเขาเหมือนกัน ประโยคนั้นมันก็ทำให้เธอหยุดแล้วก็หันกลับมามองเขา ผู้คุมเริ่มต้นเล่าเรื่องว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยมีลูกสาวตัวน้อยๆแต่ด้วยความยากจนมันบีบบังคับให้เขานำตัวเด็กน้อยไปฝากไว้กับคนอื่น และตัวเขาเองนั้นก็เสียใจกับการกระทำในครั้งนั้นของเขาเป็นอย่างมาก หนังตัดภาพมาที่ลาสกูโลนะคะ เขานั้นต้องการที่จะแก้ไขเรื่องที่เขาเคยทำผิด และก็แอบเข้าไปหาเจ้าหญิงเพื่อขอโทษสำหรับทุกอย่าง ที่ทำให้พระราชินีต้องสิ้นใจ แต่พอเจ้าหญิงเห็นหนูตัวใหญ่สกปรกเข้ามาอยู่ในห้องนอนของนาง นางก็ร้องให้คนช่วยด้วยความตกใจและความรังเกียจ เธอฟาดของเข้าใส่ลาสกูโลและปาเข้าของกระจัดกระจาย และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ลาสกูโลต้องหนีตายจากทหารที่จะมาทำลายเขา และด้วยความโกรธแค้นและความเสียใจที่เจ้าหญิงทำกับเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นแค่เศษสวะ จึงคิดแผนการที่อยากจะกำจัดเจ้าหญิง ลาสกูโลแอบเข้าห้องของสาวใช้ตุ้ยนุ้ยนะคะ และดูเธอที่กำลังสวมบทบาทเป็นเจ้าหญิง เธอกรีดรูปเจ้าหญิงขาดกระจุยด้วยความอิจฉาริษยา ลาสกูโลเข้าไปคุยกับสาวใช้ว่าเจ้าหญิงที่แท้จริงแล้วควรจะเป็นเธอมากกว่าไม่ใช่นาง และตกลงแผนการที่จะกำจัดเจ้าหญิงลงจากบัลลังก์ด้วยการร่วมมือกัน ตกดึกในคืนวันนั้นสาวใช้ตุ้ยนุ้ยก็แอบเข้ามาเอาเชือกและมีดที่อยู่ในห้องครัว โดยมีลาสกูโลอยู่ข้างหลังเพื่อบอกให้เธอพูดตามที่เขาพูด และหนังก็ได้ตัดภาพย้อนไปเมื่อตอนที่ผู้คุมคุกนำเด็กทารกตัวน้อยมาฝากให้อีกครอบครัวหนึ่งเลี้ยงดูนะคะ เด็กน้อยคนนั้นมีปานที่รูปหัวใจอยู่ที่ต้นคอ และมันก็เป็นปานเดียวกันกับที่สาวใช้ตุ้ยนุ้ยคนนี้มี บางทีหัวใจของคนก็อาจจะมีความดีซ่อนอยู่ข้างในลึกๆ อยู่ที่ว่าเขาคนนั้นจะนำมันออกมาใช้หรือไม่ก็เท่านั้นเอง ลาสกูโลยังคงบงการสาวใช้คนนั้น เธอจับเจ้าหญิงมามัดไว้และใช้มีดด้ามใหญ่ขู่ให้เดินลงไปในคุกใต้ดิน เจ้าหญิงพยายามร้องขอความช่วยเหลือและอ้อนวอนไม่ให้เธอทำสิ่งเลวร้ายลงไป แต่สาวใช้นั้นก็ฟังคำของลาสกูโลมากกว่า และนึกถึงสิ่งที่เธอจะได้รับเมื่อไม่มีเจ้าหญิงแล้ว เธอก็จะได้เป็นเจ้าหญิงแทนนาง เดสเปโรก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเจ้าหญิง ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขานั้นมีขนาดใบหูที่ใหญ่กว่าหนูเล็กทั่วไป ทำให้ได้ยินเสียงมากกว่าคนอื่น เดสเปโรเดินตามเสียงและพบว่าสาวใช้ตุ้ยนุ้ยคนนั้นเข้าไปอยู่ในคุกใต้ดิน ส่วนเจ้าหญิงถูกจับขังไว้เพื่อไปเป็นอาหารของหนูใหญ่ เดสเปโรอาศัยความตัวเล็กย่องเข้าไปในห้องขังที่เจ้าหญิงติดอยู่ในนั้น เธอดีใจมากที่หนูน้อยอัศวินกำลังจะมาช่วย เจ้าหญิงบอกให้เขาวิ่งไปบอกพระราชาที่เป็นพ่อของเธอให้มาช่วย โดยนำสร้อยของเธอไปด้วย เพื่อยืนยันกับพระราชาว่าเขานั้นพูดความจริง เดสเปโรเดินทางมาอย่างยากลำบาก เพื่อปีนขึ้นมาจากหลุมดำ เขากระโดดข้ามกับดักหนูที่วางเรียงรายอยู่ แต่เขาก็ต้องเสียสร้อยคอของเจ้าหญิงไป อย่างไรก็ตามเดสเปโรตรงไปยังห้องของพระราชาได้สำเร็จ ตัดภาพมาที่อาณาจักรหนูใหญ่ ลาสกูโลในตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับของหนูใหญ่ทั้งหลาย เจ้าหญิงถูกลากตัวมายังลานประลองกว้าง ในด้านของเดสเปโรนะคะ พระราชานั้นไม่สนใจเขาเลย เนื่องจากเขากำลังดีดพิณเสียงดัง และจมอยู่กับความเศร้า ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเจ้าหญิงกำลังตกอยู่ในอันตราย จากนั้นเดสเปโรก็ตรงไปยังบ้านของเขาในอาณาจักรหนูเล็กอีกครั้ง แต่ไม่ว่าเขาจะไปเจอใครก็มีแต่คนเป็นลม หรือไม่ก็วิ่งหนีไปด้วยความกลัว เพราะนึกว่าเขาตายไปแล้ว เดสเปโรจึงตรงเข้าไปลั่นระฆังใบใหญ่ ทำให้เชฟอองเดรที่กำลังฝันว่าเขานั้นได้ชิมซุปเลิศรสอยู่ก็ตื่นจากความฝัน และเขาก็ไม่ขอทำตามกฎงี่เง่าของเมืองนี้อีกต่อไป เขานำเอาเครื่องปรุงและวัตถุดิบในการทำซุปของเขาออกมา ตั้งเตาไฟ กลิ่นของซุปที่เขาทำนั้นก็ตลบอบอวนไปทั่วเมือง ฝนฟ้าก็โปรยปลายลงมา เครื่องปรุงในห้องครัวก็มารวมตัวกันด้วยเวทมนต์แห่งซุป เชฟอองเดรดีใจมากนะคะ ที่เขาได้เจอสหายเก่าของเขาอีกครั้งหนึ่ง ชาวเมืองก็พากันยินดีที่ในที่สุดฝนก็ตก และก็ได้สูดดมกลิ่นหอมจากหม้อซุปที่ลอยมาจากในวัง ในขณะที่เชฟและเพื่อนที่เป็นส่วนผสมของเขาเนี่ยกำลังช่วยกันปรุงซุป เดสเปโรก็เข้าไปตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครฟังเขาสักคน เดสเปโรจึงใช้เข็มเย็บผ้าที่ตกอยู่ที่พื้น จิ้มเข้าไปที่เท้าของเชฟองเดร และบอกว่าเจ้าหญิงนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายในคุกใต้ดิน มนุษย์ส่วนผสมก็วิ่งลงเข้าไปช่วยเจ้าหญิงพร้อมกับเดสเปโรที่อยู่บนบ่า จนพวกเขาวิ่งมาอยู่ที่อาณาจักรหนูใหญ่ ที่นั่นหนูใหญ่กำลังจะเริ่มกินเจ้าหญิง หนูชราจ่าฝูงบอกว่าที่พวกเขามีเจ้าหญิงกินในวันนี้ก็เพราะความดีของลาสกูโล เดสเปโรก็ไม่รอช้าพาเพื่อนมนุษย์วัตถุดิบฝ่าฟันต่อสู้กับหนูใหญ่มากมาย ก่อนที่จะถึงลานประลองนั่น แต่แล้วมนุษย์ส่วนผสมก็ต้องพลาดท่าเสียหลัก ทำให้ตัวเขานั้นล้มลงไปทั้งคู่ ตัดภาพมาที่ผู้คุมคุกใต้ดินที่ออกตัวตายอยู่ในคุกอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของสาวใช้ และเปิดเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้คุมเนี่ยก็เห็นเข้ากับปานรูปหัวใจที่อยู่ตรงต้นคอของสาวใช้คนนั้นนะคะ ทำให้เขารู้ทันทีว่าเด็กคนนี้ก็คือลูกสาวของเขานั่นเอง ในด้านของเดสเปโรเขาตื่นขึ้นมาพบกับเพื่อนมนุษย์ส่วนผสม ที่ตอนนี้ชิ้นส่วนกระจัดกระจาย เขาบอกให้เดสเปโรรีบไปช่วยเจ้าหญิง หนูชราส่งกระดูกที่เป็นเหมือนไม้ตีกลองส่งสัญญาณให้แก่ลาสกูโล เขานิ่งคิดอยู่สักพักก่อนที่จะรับมันมาและโยนมันทิ้งลงกับพื้น ในที่สุดหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความดีของลาสกูโลก็ถูกดึงขึ้นมาใช้งาน หนูชราจ่าฝูงถึงแม้จะโกรธแค้นมากที่ทำอย่างไรลาสกูโลก็เลี้ยงไม่เชื่อง เขาจึงหยิบกระดูกนั้นขึ้นมาตีซะเอง เดสเปโรวิ่งตรงเข้าไปยังกรงขนาดใหญ่เพื่อปล่อยเจ้าแมวอ้วนออกมา หนูใหญ่ที่กำลังจะกินเจ้าหญิงก็ต้องตกใจกับแมวที่หลุดออกมาจากกรง พากันวิ่งหนีตายไปคนละทิศละทาง หนูใหญ่บางส่วนเข้ามาจัดการกับเดสเปโรนะคะ เดสเปโรก็สามารถต่อสู้กับหนูใหญ่ไปจนหมด หนูชราจ่าฝูงก็จะเข้ามาจัดการด้วยตัวของเขาเอง เขาหิ้วเดสเปโรขึ้น และในขณะนั้นนั่นเองก็มีแสงแดดที่ลอดเข้ามาในหลุมดำและตกกระทบกับสร้อยของเจ้าหญิง และส่องเข้ามาในอาณาจักรของหนูใหญ่ เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่าหนูใหญ่ชอบที่จะหลบซ่อนตัวอยู่ตามท่อระบายน้ำและที่ชื้นแฉะ พวกเขาไม่ชอบที่จะเผชิญหน้ากับแสงแดด หนูชราที่กำลังตกใจอยู่กับแสงแดดจ้าอยู่นั้น ลาสกูโลก็ตรงเข้าไปช่วยเดสเปโรโดยการส่องแว่นขยาย เพื่อหักเหแสงให้ส่องไปที่หนูชราชั่วร้าย ก่อนที่เขาจะพลาดท่าตกลงมา และโดนเจ้าแมวน้ำตาลจัดการ หนูใหญ่ทั้งหลายก็พากันหนีเข้าที่มืดไปคนละทิศละทาง หลังจากนั้นเดสเปโรก็เข้าไปแก้มัดเชือกให้กับเจ้าหญิง เธอได้กล่าวขอบคุณเขา ก่อนที่จะเหลือบไปเห็นลาสกูโลหนูใหญ่ที่เธอขว้างปาข้าวของใส่เขาเมื่อก่อนหน้านี้ เขาขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายทุกอย่างขึ้น แต่เจ้าหญิงก็กล่าวว่าเธอเองต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษ ตัดภาพมาที่สาวใช้ตุ้ยนุ้ยและผู้คุมคุกใต้ดิน เขาก็บอกขอโทษกับลูกสาวของเขา และบอกว่าเธอนั้นไม่รู้หรอกว่าคนเป็นพ่ออย่างเขารู้สึกเสียใจมากแค่ไหนที่ต้องยกเธอให้กับคนอื่นดูแล สาวใช้ก็บอกกับพ่อของเธอว่าไม่เป็นไร และไม่ถือโทษโกรธพ่อของเธอเลย ส่วนพระราชาพระองค์ก็เปิดม่านให้แสงแดดส่องเข้ามาในห้องอีกครั้ง และเห็นประชาชนของพระองค์มีความสุขอยู่ด้านล่าง เขาก็กล่าวขอโทษกับประชาชน สาวใช้ตุ้ยนุ้ยและผู้คุมคุกก็กลับบ้านไปเพื่อทำฟาร์มหมูของพวกเขา ส่วนพระราชาก็ไม่จมกับความเศร้าเสียใจอีกต่อไป เขานั้นรู้แล้วว่าอะไรที่ยิ่งใหญ่มากกว่าสิ่งที่สูญเสียไป ในอาณาจักรหนูเล็กก็ยกย่องความกล้าหาญของเดสเปโรนะคะ ฝึกฝนหนูเล็กทุกตัวให้มีความกล้าหาญ และเอาความกลัวออกไปจากใจ ชาวเมืองดอก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับหนูได้อย่างมีความสุข ยกเว้นหนูอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเลือกที่จะกลับคืนสู่ท้องทะเล เพื่อจากเมืองแห่งนี้ไป และทุกคนก็อยู่กันอย่างผาสุกไปตลอดกาล เอาละค่ะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหนังเรื่อง เดสเปอโร รักยิ่งใหญ่จากใจดวงเล็ก แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อหนังเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ก็ช่องนี้ก็เป็นช่อง YouTube ใหม่ของแอดเนอะที่ย้ายมาจากช่อง Tiny Bear เก่า เพราะว่าแอดเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆๆๆๆก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยหายไปแค่แป๊บเดียวแหละ แต่ว่าที่ไหนได้นะคะ กลับมาดูวิดีโอล่าสุดที่ลงไว้ก็คือหนึ่งปีที่แล้วนะ ก็เลยอ่ะถือโอกาสเปิดช่องใหม่ไปเลยละกัน และถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop.